สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะนะครับ มานะครับไขความลับและความ มหัศจรรย์นะครับของเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม ตามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ นี่คือเหรียญห้าบาทนะครับ เอฟ ซี เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้ด้านหน้าครับอันนี้เป็นด้านหลังครับผมด้านหลัง จุดสังเกตนะครับของเหรียญนี้จะอยู่ที่ด้านหลังอย่างเดียวเลยครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีเสน่ห์คืออะไรนะครับคือ หนึ่งนะครับนอกจาก เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วนะครับ ตัวที่ทำให้มันมีเสน่ห์และน่าหลงใหลก็คือว่า ตรงขอบครับผม ขอบเฟืองเนี่ยครับขอบเฟืองของเหรียญเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยมันจะไม่เหมือนไข่นะครับ เท่าที่ผมดูเทียบเปรียบเทียบกับหลายๆพศนะครับ ขอบส่วนมากเนี่ยครับ จะมีเงินผสมน้อยครับแต่อันเนี้ยครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี ครับดูสิครับลองหมุนดูครับเนี่ยเนี่ยเมื่อหมุนดูนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็จะปรากฏว่านะครับเงินนะครับขอบก็ ครึ่งหนึ่งนะครับเกินครึ่งไปเลยครับก็มีทองแดงผสม นะครับนิดนึงนะครับ เหรียญนี้ก็ผมซื้อมาจากนะครับท่านนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มเหมือนกันครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ สภาพสวยครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขยายครับ เอฟ ซี ครับขยายบีครับขยายกล้องก่อน นะครับขยายกล้องก่อน หาไม่เจอนี่ครับขยายกล้องแล้ว นะครับผมอันนี้คือเหรียญห้านะครับเหรียญห้า จุดสังเกตนะครับที่เป็นเหรียญแท้เหรียญปลอมก็คือว่านะครับ หน้าคำว่าบอยไม้นะครับเนี่ยครับหน้าบอยไม้นะครับ จะไม่มีขีดนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เหรียญพศนี้นะครับหน้าบอยไม้จะไม่มีขีดนะครับผมนี่ครับ หน้าบอยไม้แล้วก็ข้างในเลขห้าที่เป็นเลขไทยเนี่ย จะไม่มีขีดบริเวณกระเบื้องเหมือนกันครับซึ่งดูง่ายๆครับจะดูออกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกแผงนะครับดูช่องลมนะครับดูช่องลมที่ตัวเรือนครับ จะมีความชัดนะครับคมชัดนะครับ ซึ่งร้านดังๆนะครับก็เคยรีวิวนะครับความต่างระหว่างบล็อกแผงกับบล็อกหมุนเวียนนะครับ และนะครับจุดสังเกตหนึ่งก็คือว่า ตรงเลขสองครับผมกับจุดเนี่ย สอสลากับตรงเลขสองเนี่ยจุดนะจุดสอสลาเนี่ยจะมีความห่างกันนะครับ จุดห่างเขาเรียกว่าช่องไฟนะครับ เอฟ ซี ครับจุดห่างเนี่ยเขาเรียกว่าช่องไฟ ถ้าชิดกันก็ตีปลอมไปเลยครับนะครับชิดกันก็ตีปลอมทันทีเลยครับ ไม่ต้องสงสัยครับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย เอฟ ซี รู้ไหมครับว่า เนื่องจากว่าราคาแพงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าราคาสูงแล้วนะครับการปลอมแปลงนะครับก็มากขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าปลอมได้นะครับแต่ละเหรียญเนี่ย ราคาก็เล่นกันหลักครึ่งหมื่นเลยนะครับก็ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ นักสะสมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับถ้าจะสะสมเหรียญห้าปีสี่สิบก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าท่านตาไม่ดีนะครับก็อาจจะได้เหรียญปลอมมาขายครอบครองก็ได้ครับ แต่ถ้า ท่านอยากเก็บสะสมนะครับ ท่านก็เอารูปหรือว่าเหรียญนั้นไปให้นักสะสมที่ว่าเก่งๆดูก่อนนะครับ ในกลุ่มเนี่ยก็มีหลายคนนะครับในกลุ่มก็มีหลายคน นะครับ อันนี้เลขดูตรงเลขสี่ครับ เอฟ ซี ครับดูตรงเลขสี่ดูตรงหางครับ เอฟ ซี หางไม่มีการเจียมานะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับหาง จะโค้งมาทางนี้ครับจะโค้งมาทางด้านหลังอยู่นิดหนึ่งครับนี่ครับหาง หางจะสวยมากอันนี้ผิวเดิมนะครับเนื้อเดิมครับ เอฟ ซี ครับ ผิวเนื้อเดิมนะครับผิวเนื้อเดิมเลยนะครับนี่ครับ เหรียญห้าบาทสวยมากครับที่เป็นเสน่ห์นะครับของผมเนี่ย เหรียญนี้ผมซื้อมาในกลุ่มนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับก็ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจนะก็ขายราคา เก้าพัน บาทครับ เอฟ ซี ครับผม ขายให้ท่านได้นะครับถ้าท่านสนใจครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับอันนี้ขอบนะครับ จุดหนึ่งที่ทำให้เหรียญนี้นะครับ ขายได้ราคาสูงก็คือว่าตรงขอบเหรียญครับขอบเฟือง นักสะสมถ้าถามว่าขอดูขอบหน่อยเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับ ขอบนั้นครับก็หมายถึงขอบเฟืองนี่นะครับ เอฟ ซี ครับขอบเหรียญนี่แหละครับ ถ้านะครับ นะครับเนื้อเงินเนี่ย มันเกินครึ่งมานะครับ มันมากกว่าครึ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมาทางฝั่ง เนื้อทองแดงเนี่ย เหรียญนั้นเนี่ยครับจะมีราคาสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวนะครับ เพราะว่า เหรียญเนี้ย ผมเคย ผมเคยเห็นจากนักสะสมหลายๆท่าน บางท่านนะครับ เอฟ ซี รู้ไหมบางท่านนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ย เต็มเหรียญเลย ถ้าภาษานักสะสมนะเขาเรียกว่าเหรียญนั้นอาจดูไม่ดีครับ อาจจะเป็นเหรียญไม่แท้ ผมไม่ได้บอกว่าปลอมนะครับต้องดูรางอื่นประกอบด้วยครับ เอฟ ซี ครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ก็ แท้ครับยังไงก็แท้ครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยครับ ท่านต้องดูเป็นนะครับถ้าจะเล่นเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับท่านต้องดูเป็นนะครับ จุดสังเกตไม่ใช่ไม่ใช่แค่อย่างสองอย่างนะครับมันหลายอย่างมากกว่านั้นครับผม ต้องดูให้ขาดนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยครับ ดูเหรียญต้องดูให้ขาดครับเนี่ย นะครับหน้าบอใบไม้นะครับจะไม่มีขีดนะครับ ตรงตรงเนี้ยตรงสระ ตรงสระ สระอานะครับกับทอทหารเนี่ยครับ จะไม่มีขีดต่อกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีครับ เอฟ ซี ลองขยายดูอีกก็ได้ครับมันจะไม่เห็นครับ อันนี้ขยายได้ห้าเท่าครับ นี่ครับมันจะไม่เห็นครับ เอฟ ซี ครับ เราก็ดูครับดูตรงนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย นะครับมันจะมีความต่างอยู่ครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับคลิปหน้านะครับผมจะ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาลงข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามานะครับและยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปของผมครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ นี่ครับ